ถูกหวย เพราะทำบุญแบบนี้มา คนที่ถูกหวยหรือลอตเตอรี่นั้น เพราะในอดีตชาติทำบุญสลากพัดแล้วอธิษฐานว่า ขอให้ได้ลาภลอย ไม่ว่าจะถูกแจ็คพอต ถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือรางวัลเลขท้าย2ตัว 3ตัว ล้วนทำบุญนี้แล้วอธิษฐานมาอย่างนี้ทั้งสิ้น การถวายทานสลากพัดมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล คือสมัยพระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่ ปรากฏในพระธรรมบทขุททกนิกายว่า พระพุทธองค์สรรเสริญพระสาวกอรหันต์ชื่อ พระโกณฑทานเถระ ซึ่งเป็นผู้มีโชคดีในการจับสลากได้ที่หนึ่งทุกครั้ง พระสาวกทั้งหลายมีความสงสัยว่า ทำไมท่านจึงมีความโชคดีเช่นนั้น พระพุทธเจ้าตรัสบอกแก่ภิกษุสงฆ์ทั้งมวลว่า ท่านเป็นผู้ชอบทำบุญสลากภัตจึงเป็นคนโชคดี ในทางพระพุทธศาสนาเราสอนให้เชื่อเรื่องเหตุผล บุญกรรม ดังนั้น การที่คนคนหนึ่งได้รับโชค ถูกหวยรวยเบอร์นั้น แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ มันต้องมีเหตุ หรือบุญกรรมที่ทำไว้ในอดีตทั้งสิ้น แต่ถ้าจะให้ดี เมื่อทำบุญแล้ว ให้อธิษฐานจิต ให้ถึงพระนิพพาน ซึ่งจะเป็นบรมสุขอันเป็นนิรันดร์